สวัสดีครับ ผมป๋าเหน่งซัดเต็มข้อขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่แมตช์จำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เวอร์ชัน PES สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ คู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่าง ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ คู่นี้แข่งจริงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเวลาห้าทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทย ก่อนสิไปรับชมเอื้อมนิ้วน้อยๆมากดติดตาม คอมเมนต์ ร่วมสนุกทายผล พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ด้วยครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้งสองทีม ห้านัดหลังสุด เป็นทางด้านของอาร์เซนอลเอาชนะไปได้ สี่ครับ เสมอหนึ่งนัดครับผม บ่แพ้ให้กับสเปอร์เลยครับ โดยนัดล่าสุดเป็นทางด้านของอาร์เซนอลเปิดบ้านเฉือนเอาชนะไป สองประตูต่อหนึ่งครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่านัดนี้สิเป็นจังใดครับผม อาร์เซนอลมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับผม กองหน้าก็เปลี่ยนเด้อเอามาริโนลงแทน ส่วนสเปอร์ครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผม กองหน้าก็เป็นโคโลมัวนี่คือเก่าครับผม ผมสอบประตูเด้อวิคาริโอ เอาละครับ กรรมการเป่านกหวีด เขี่ยลูกเริ่มเล่นครับผม ทางด้านของอาร์เซนอลได้เคลียร์ก่อนครับ อยู่ในเสื้อสีแดงขาวนะครับ บุกจากขวา บุกจากซ้ายไปขวาครับผม ส่วนสเปอร์อยู่ฝั่งขวานะครับ บุกจากขวามาซ้ายใส่เสื้อสีขาวครับ กางเกงสีน้ำเงิน มงกลับขึ้นให้เอเซ่ครับลูกนี้ มาที่ทิมเบอร์ ทิมเบอร์ตัดให้ โอ้โหซีเลนวันทูกันครับกับทิมเบอร์ ซากา แต่กระติดสเปอร์ครับผม ฟานเดอร์เฟน ฟานเดอร์เฟนออกไปให้โรเมโลเมื่อนี้โรเมโลเป็นกัปตันทีมครับ โรเมโลออกข้างไปให้ ปอโล ปอโลเปิดยาวขึ้นมาสีไฮมั่วนี่ครับโดนมงติดไปแต่ ปริญญาส่งให้ริชาริสันไปที่สเปนครับ สเปนเปิดปั้นเข้าไปลูกนี้แม่มงออกไปได้ครับลูกนี้ มาเข่าทางไล่ไล่ เปิดยาวขึ้นมา หยาดกันมงครับบอลมาเข่าทางซูบิเวนดี้ลูดีออกบอลมาซากาทะลุช่องมาหลุดมาแล้วครับซากาลูดีบรรจงยิงเป็นประตูครับผมโอ้โห โอ้โหอาร์เซนอลขึ้นนำในนาทีที่เก้าครับผมโดยบุคโยซากาครับผมโอ้โห เอาแล้วครับ ขึ้นนำเร็วครับ มื่อนี้บุคโยซากาเป็นกัปตันทีมนะครับ เฮ้ยเซียวมึงเข่าบอลนี่เซียวโอ้โหมึงบ่เข่าบอลเลยหลุดเลย เบิ่งภาพช้าครับ เอาบอลไปให้ซากาทะลุช่องมาลูกนี้ครับ หลุดครับโอ้โหปัดได้นิดนึงครับวิคาริโอแต่ก็เป็นประตูครับ ซูมิเวนดี้ จิ้มบอลมาทะลุเลยครับตรงนี้ ซากาแต่งบอลนิดนึงครับตะบันด้วยซ้ายครับเข่าเสียบเสาสองไว้เลยครับ สิได้เริ่มเคลียร์ครับสเปอร์ โรเมโลให้ฟานเดอเฟน ไปที่มาตาซามาที่สเปน สเปนเลี่ยง ส่งเข้ากลาง ซิมอน ซิมอนออกบอลไปให้จอห์นสันลูกนี้ยิ่งตามน้ำโอ้โห แม่หาโอกาสยิ่งจนได้ครับสเปอร์ ซาวิซิมอนให้อ่าลูกนี้ ยิ่งหลุดกรอบไปเองครับ สิเดเตะจากเขตประตูครับดาวิดรายา เลนซันให้ซาลิบา เอเซ่เลนกับซาลิบาออกซ้ายไปให้มากันเยด มาที่ไล่ ไล่ออกซ้ายไปเลยครับให้คาราฟิโอลีลากขึ้นไปเข้ามาให้ทอซ่า เล่นกับคาราฟิโอลีลูกนี่ครับ คาราฟิโอลีเปิดขึ้นมาลูกนี้บอลถึงบุคโยซาก้าโดนซัดออกไป ทิมเบอร์มาเก็บบอลให้เอเซ่ไป เอเซ่ตบเข้ากลางสวิมิดี้มาที่ไล่ครับผม ไล่ออกซ้ายไปให้คาราฟิโอลี คาราฟิโอลีดวลกับปอโลครับลูกนี้คาราฟิโอลีเอาตัวรอดไปได้ครับ คาราฟิลีเปิดขึ้นมาลูกนี้ฟานเดอร์เฟนมงครับแหม เปิดยาวมา มาที่ทอซ่า ทอซ่าให้ซากาซัดลูกนี้เป็นประตูที่สองครับแหมบูกาโยซาก้าครับแหมลูกนี้ โอ้โหเหลือกินอีหลีครับลูกนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งภาพช้านะครับอ่า นี่ครับ สัตว์ทีมออกมา บอลมาเข้าทางคาราฟิโอลี่ส่งให้ทอซ่าเข้ามาให้ซากาลูกนี้สัตว์เลยครับบอลจับเลยครับ <laughs> โอ้โหเจ้าโตสาใจเลย งามครับลูกนี้นาส่งเขาประกวด ลูกยิ่งแห่งปี แหมตะบันด้วยทรายลูกนี้ฮะ เอาละครับสิเริ่มเคลียร์อีกครับสเปอร์ ฟานเดอร์เฟน ออกบอลไปซีมอน ซีมอนเพิ่น ลากส่งไปให้โคโลฟูมัวนี่ไปที่ริชาริสันบังบอลโอ้โหลูกนี้โดนเอเซญาติไปครับ บอลมาถึงซากาเข่ากลางไปให้เมอริโน เมอริโนบังบอลลูกนี้โดน ทอซ่าทอซ่าแหมปริญญาสีมัดสกิดเอาบอลเปิดไปลูกนี่แม่ มงออกไปได้ครับแม่สเปอร์ มาเขาทางโกโลฟูนี่หมูอานี่ให้จอห์นสันครับ จอห์นสันออกค้างมาให้สเปน สเปนล็อกไปล็อกมา ให้จอห์นสัน ไล่เขามาแย่งครับโอ้โหลูกนี้ลม พลิกไปพลิกมาอาร์เซนอลเลยเตะครับเป้า มาถึงเอเซ่เข่ากลางให้เมอริโนเมอริโนออกขวามาให้ทิมเบอร์ ทิมเบอร์ออกไปซากะซากาเข่ากลางไปเมอริโนลูกดีดยิงไปครับโอ้ยวิคาริโอยังปัดออกไปได้ครับแม่ เบิ่งครับ เขาให้ซากะซากะให้เมอริโนลูกนี้แม่บรรจงยิงแต่ว่า บอพานมือวิคาริโอครับผม สิได้เตะมุมบุคโยซากะ ซากะมองมูดเปิดขึ้นไปแม่มงออกไปได้ครับแต่ยังมาเข่าทางอาร์เซนอลครับ โดนสกิดบอลออกไปครับโอ้โหลูกนี้เถียงกรรมการแล้วว่า โดนสเปอร์ออกครับซาวิซิมอน เขามาตัดเกมครับแม่ซูมิเวนดี้ ฟ้องกรรมการเลยครับว่าเจ้าของโดนครับ ลูกนี้ ฟันเดอร์เฟนสิเตะ เป้าขึ้นมาครับ เปิดเง้าเข่ากลางมาถึงโกโลฟูนี่มงให้ซาวิซิมอน ซาวิซิมอนเพิ่นสีล็อกผ่านไล่แต่ก็มาเข่าทาง ซิมอนคือเก่าครับมาสมัยสเปนสเปนเพิ่นดวลกับเอเซครับ ยังเอาบอลไปได้ครับเลี่ยงวนไปวนมาครับ เข่ากลางมาให้มาตาซามาตาซาออกบอลไปซาวิซิมอนกลับตัวยิงลงนี้โอ้โหติดครับย่างครับ <laughs> ยังตีใครแตกบ่ได้ครับส่งกลับมาให้ซาลิบา ซาลิบาส่งให้จูเลียนทิมเบอร์ มาที่เอเซ่ครับ เขามาให้ซากาครับซากานี่ออกไปให้ทิมเบอร์ ทิมเบอร์วนครับโดนมาตาซาเขาประกบ ซูมิเวนดี้ครับ เขากามให้เมอริโนครับเมอริโน พลิกให้ทอซ่าทอซ่าล่องยิงเบิงติดครับมงเข้ามาโอ้โห ลูกนี้มงให้วิคาริโอครับปอโลมงเฉือนครับ พิษลักฟิสิกส์ด้วยนี่ <laughs> เตะยาวขึ้นมาวิคาริโอครับบอลมาอยู่แย่งกันมงครับ บอลมาเข้าทางคาราฟิลลี่ขึ้นให้ ดาวิดลาญาครับ ส่งให้ซาลิบามาที่มากันเยตครับ มากันเยตออกมาที่ไล่ ไล่เปิดยาวขึ้นมาเลยครับสิให้เมริโนดวนครับฟานเดอร์เฟนแม่ลูกนี้ ทอซาบอลแลนตามครับบอลมาเข้าทางเมริโน เมริโนออกขวาไปให้ปอโลนะครับ ปอโลยังคล้องบอลอยู่ทรงพลาดครับแม่เอานี่ก็พลาดขึ้นกันครับทอซ่าเขาทางปริญญาส่งกลับหลังไปเลยครับให้ วิคาริโอครับผมบอลมาอยู่ที่โรเมโลครับ โรเมโล หมุนครับส่งให้ซา ซาเปิดยาวเข้ากลางมาริชาริสันโอ้โห หยาดมงนะครับบอลมาเข้าทางอาร์เซนอล มาอยู่ที่ซากาครับสิโตกลับครับเข่ากลางมาให้เมริโนกลับตัวลูกนี้ยิงโอ้โหหลุดออกกรอบโอ้โหผ่านโอกาสทองครับอาร์เซนอล แม่บอมีไผประกบเมริโนนะครับ นี่ครับซากาเข่ากลางมาบอมีไผมาประกบเลยครับ ตะบันด้วยซ้ายออก ข้างเสาไปเลยครับ โอ้โห อาร์เซนอลบุกยังนักครับผม คาริโอเลนซันให้ลมเมโล มาให้เจ้าปริญญา มาที่โรเมโลอีกเทือนึงครับ ออกขวาไปให้ปอโล เปโดปอโลยังเลี้ยงบอลอยู่ครับ ส่งคืนครับโรเมโล โรเมโลเปิดขึ้นหน้าไปครับโบงเช็ดได้แม่ลูกนี้ กรรมการเป่าดวีดเบิดเวลาตรงนี้เลยครับอาร์เซนอลเจ้าบ้านขึ้นนำท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปสองประตูต่อศูนย์จากบุคโยซากาเหมาคนเดียวสองลูกครับนาทีที่สิบกับนาทีที่สิบเก้าครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งขึ้นหลังครับว่าเกมสิเป็นจังไดครับผม เอาละครับ กรรมการเป่านกหวีดครับเริ่มครึ่งหลังครับสเปอร์ได้เคลียร์ก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ มาถึงจอห์นสันครับส่งขึ้นเจ้าปริญญาเปิดยาวขึ้นมา ซาวีซิมอนออกขวามาให้ปอโล ปอโลได้บอลดวลครับคาราฟิลลี่ส่งขึ้นจอห์นสันครับ จอห์นสันมาโอ้โหไล่ตัดเกมนะครับตรงนี้ โกโลฟูนี่เล่นเร็ว เอาเกิดยังขึ้นครับ โอ้โหล่ำนาครับ อ๋อบอลล่ำนาขึ้นมาเล่นบอล จังซี่ก็ได้บ่ครับ เอ้าจังซี่ก็ได้ ดาวิดลาญาครับสิเตะ เตะบอลขึ้นไป ลูกดีปอโลกับทอซ่าทอซ่าหยาดมงได้ครับมงขึ้นมากาเบียวมากันเยดส่งเข้ากลางมา บอลมาที่เอเซ เข้ากลางให้เมอริโนไปที่ทอซ่า ทอซ่ายิงลูกนี้ติดครับมาที่คาราฟิลลี่ เข้ากลางให้ไล่ครับลูกนี้ ไล่วนครับดวลครับเจ้าปริญญาออกให้คาราฟิลลี่ได้ มาจงโอ้โหโยนมาลูกนี้มงถักถากบอลเข่าครับ เบิ่งครับไล่โอ้โหตัวรอดมาได้ครับคาราฟิลลี่บรรจงเปิดมาลูกนี้ได้มงครับแต่ว่าบอลมันหลุดออกไปครับ มาริโนโอ้โหมงเช็ดไปหน่อยครับมือนี้ได้ลงแท่น โยเคเลต วิคาริโอสิเตะจากเขตประตูขึ้นมาให้มาริโน เฮ้ย โรเมโลครับขออภัยโรเมโลครับได้บอลอยู่ ส่งไปให้มาตาซา มาตาซาเข่ากลางให้ริชาร์ลิซอนแต่ติดเอเซ่วิ่งมาหยาดครับ ออกบอลมาให้ทอซ่าเข้าไปให้ เมอริโนมาที่ทอซ่าครับทอซ่าโดนลุ่มสามตรงนี้โอ้โหบอลเอาตัวหลอดไปบ่ได้ครับ เจ้าปริญญามาหยาดบอลไปให้โคโลฟูนี่โดนตัดบอลเลยมักกะเยตครับ ส่งให้ซูบิเมนดี้โอ้โหลูกนี้มันหักหลังครับริชาร์ลิซอนมาเอาบอลไปได้ครับ มาที่สเปนสเปนสิวนลบไปซูบิเมนดี้ยังขยันครับเอาบอลมาได้ส่งขึ้นในทิมเบอร์ ทิมเบอร์ลากวนครับ ยังบอส่งให้มูครับ เขามาให้เอเซ เอเซฝากบอลให้ไล่ ไล่เปิดยาวเลยครับลูกนี้ เมอริโนญาติกับโรเมโลโอ้โหบอลมาเข่าทางปอโลครับส่งกลับหลังให้ ฟานเดอเฟน ฟานเดอเฟนเอาบอลให้มาตาซา ซาออกซ้ายไปเลยให้สเปนสเปนมีพื้นที่ลากเข้ามาครับ สเปนยังบอทรงลากเข้าไปดวลกับทิมเบอร์นี่ ดวลกับทิมเบอร์ลูกนี้จี้เข้าไปครับ จี้เข้าไปล็อกลบทิมเบอร์มาได้หยอดเข้ามาโกโลฟูนี่แม่ บอท่านบอลครับมาตาซาบงไปริชาริซอนกับเอเซ่ครับเข้าไปญาติกันครับ ริชาริซอนไหลบอลครับบังบอลอยู่ลูกนี้ ส่งขึ้นสเปน สเปนมาที่ จอห์นสันเข้ากลางไปโคโลฟูนี่แม่บอมี มุมสิกับโตยิงครับทอซ่าออกบอลเร็วไปเลยให้เมริโนครับลูกนี้เมริโนดวลกับฟานเดอเฟนขึ้นไปครับทอซ่า ออกสายมาให้คาราฟิลลี่ คาราฟิลลี่เข้าไปให้ทอซ่า วิ่งทำทางไปครับลูกนี้ ทำทางไปส่งไปถึงคาราฟิลลี่ครับดวลกับปอโล เปิดยาวขึ้นไปลูกนี้ได้มงครับแหมเมริโนมงออกครับโอ้โห บอมีไผประกบครับได้ควิดเลยครับลูกนี้ แต่บอลมันออกไปครับ อือหือในควิดครับบ่มีไผ ประกบเลยลูกนี้มงออกไปเองครับ สกอร์อยู่ที่สอง สอง ศูนย์อยู่ครับ <laughs> น่าเสียดาย เปิดออกมามงไปให้สเปนแม่ไหลมาญาติบอลไปครับ บอลมาอยู่ที่วิลเลียมซาลิบาให้กาเบรียลมากันเยตออกมาที่ไล่ ออกข้างไป คาราฟิวลี่ตักขึ้นไปให้เมริโนญาติมงกันครับปอโล เขาทางฟันเดอเฟน ออกบอลไม่ซาวิซิมอนออกซ้ายไปริชาร์ดริชาริสัน ชาริสันส่งติดซูบิเวนดี้โอ้โหสิ มูโคโลฟูนี่สิเข้าไปญาติครับแต่ว่าท่าน บอลอยู่ที่เอเซครับลากวนกันครับส่งให้ซูบิเวนดี้ไปดิทิมเบอร์ออกไปซากาซากาเล่นกับเมริโนครับ ซากาได้บอลจิ้มเข้ากลางมาให้เมริโนเมริโนสิง่างแม่โดนสกิดครับบอมยาวมาวิคาริโอ บอลมาอยู่ซูบิเวนดี้ มากันเย็ด ส่งให้เอเซ เขาไปให้ซากาลูกนี้ ซากาซูบิเวนดี้ฝากไปที่ซูบิเวนดี้ไปให้เมริโนลูกนี้กลับโตว่าที่ทอซ่าทอซ่าเห็นช่องยิงลูกนี้ปั้นโอ้ชนเสา วานเดอเฟนเห็นท่าบดีเตะเขี้ยวไปเลยครับบอลมาอยู่ที่ริชาริสัน ชัยสันออกซ้ายไปสเปนครับ สเปนเข่าไม่มาตาซ่า มาถึงริชาริสัน ทะลุช่องไปให้ซาวีซีมอนดวลกับซาลิบา สลัดมาให้สเปนได้ครับ เขาไม่ริชาริสันริชาริสันลูกนี้ กลับมาให้มาตาซ่ามาตาซ่าทดลองยิงลูกนี้มันบดโทษครับแม่บอลออกไปครับ เปลี่ยนโตครับผม อุโดกี้สีลงมาแทนสเปนครับผม สำหรับสเปอร์ ดาวิดลาญาครับส่งให้ซาลิบา เลนซันครับมาที่เอเซ ส่งขึ้นซาลิบา ซาลิบาส่งมาทิมเบอร์ มาที่เอเซครับ เขามาให้ซาลิบา ออกไปไล่ครับ ไล่ เปิดยาวขึ้นมาให้มาริโนดวลกับโรเมโรครับลูกนี้แหมโรเมโรมงบอลให้ปอโลได้ครับ ปอโลให้ฟานเดอเฟน ฟานเดอเฟนเข่ามาให้ริชาริสัน ฝากบอลซาวิซิมอนเข่ากลางมาโคโลฟูนี่โคโลมัวนี่ครับ บอมีไผปักโอ้โห โดนญาติไปครับลีล่า ซาไปครับบอลมาเข่าทางซาลิบาซิโตกลับครับแม่ทรงพาด มาที่เจ้าบริญญาวันเดอเฟน มาตาซาให้ฟานเดอเฟนครับ ออก ซ้ายไปอุโดกี้ อุโดกี้เลียงหลบเอเซ่ได้ครับเข่ากลางมามาตาซาครับลูกนี้ มาตาซาส่งไปให้โคโลฟูนี่ลูกนี้แม่สิแตงสิตับกับตัวว่ามี มีเด็ดตัวประกบครับลองทดลองยิงไก่ไปเบิ่งก็ติดครับแม่ โอ้โหทอซ่ามงลูกนี้ออกไปเลยครับ หนึ่งนาทีสุดท้ายครับ เปลี่ยนโตจอห์นสันออกครับ คูลูสกี้เข้ามา บอลโลโยนเข้ามาลูกนี้แม่ <laughs> มงตัดออกไปได้ครับอาร์เซนอล ทดเวลาสองนาทีครับอูโดกี้ได้บอลอยู่ครับลูกนี้ ลากเข้าไปลูกนี้ดวลกับทิมเบอร์ เอาตัวรอดเข้าไปกลางเลยครับ บังบอลอยู่ก็โหติดเอเซ่แต่เอา บอลหยาดเข้ามาโดนบังอีกเทื่อนึงครับไล่เอาบอลออกไปกรรมการเป่าเดวิดเบิร์ตเวล่าครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ในการจำลองในครั้งนี้ไปสองประตูต่อสองครับเดี๋ยวมาเบิงมือจริงวันที่ยี่สิบสามครับผม ว่าเกมสิเป็นจังไดครับยี่สิบสามเวลาห้าทุ่มครึ่งครับผม เอาละครับว่าใจอย่างที่ผมได้ว่าผิดไปหยาบคายฟังแล้วละค่ายหูครับผมกับผมขอกราบขออภัยแฟนบอลทั้งสองทีมครับ สุดท้ายนี่ครับฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับมื้อนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม